วิ่งมาเลยครับผมเออมาแล้ว อ่ามาแล้ว ส่วนเจ้าลูกชายเขาก็ติดคุณพ่อมากๆเลยนะครับ ขึ้นเลยจ้า อ่าเฮ้ยโอเล่ทำไงโอเล่ทำไง โอเล่ทำไง โห โอ้มีช่วยมีช่วยน้องด้วย <laughs> มีช่วยน้องด้วยนะ เออ
ดูปูเป้กับพ่อนะคะ นะคะ
เงินชายนี่ป่ะ นี่
เอาแปรงถูงาให้พ่อเล่นหน่อยเร็ว โอ้ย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 
มาว่า
เด็กโยกันค่ะตอนนี้
สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Ole Fc Thailand ครับวันนี้เอ่อจะพา ควานปูเป้นะครับหลังจากสี่เดือนแล้วนะที่หายตกมันแล้วยังไม่ได้ขึ้นโอเล่เลยครับจะพาเอ่อ โอเล่ไปอาบน้ำนะครับด่ามาแล้วครับวิ่งมาเลยครับผมเออมาแล้ว อ่ามาแล้ว ส่วนเจ้าลูกชายเขาก็ติดคุณพ่อมากๆเลยนะครับ มาดูมาดูนะครับว่า สี่เดือนแล้ว นะ ปูเป้น่ะ อยากขี่โอเล่มากๆครับผมอยากขี่มากเลยเขา เขาอยากจะมาขึ้นงานเนี่ยแล้วเขาจะพาพี่โอเล่เขาไปอาบน้ำเนี่ยมา ถอดรองเท้ากันครับ ถอดรองเท้าเสร็จแล้วนะฮะ ขึ้นเลยจ้า อ่าเฮ้ยโอเล่ทำไงโอเล่ทำไง โอเล่ทำไง โห โอ้มีช่วยมีช่วยน้องด้วย <laughs> มีช่วยน้องด้วยนะกลัวน้องตกกลัวน้องตกโอ้ยนี่ทำไมโอ้ โอ้ ไปเราไปอาบน้ำกัน มา ไปไปชมมาชมมา ไป มา ฮัลโหลมา มาเป็นมา มา เอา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 ขึ้น โอ้ยเฮ้ยหูควบเหรอ ทำอะไร อืม
ไปเอาไปเลยเอา ดูดูดูนั่นขึ้นหาพี่เป้แล้วเออ ไปมา แกล้งแกล้งพี่
ตั้มเนาะ ตั้ม <laughs> ข้างหน้าก็มีนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เอ้า เจ้าวาก็มาครับผม นั่น <laughs> ครับผม กำลังเจงครับผมกำลังเจงไปว่าอะไรตา โอ้กำลังออกครับผม <laughs> ท่านผู้ชมฟังไว้นะฮะตาถามว่ากำลังเจงบ่ เลยว่ากำลังออกเลยครับผม มีเจ้าวาก็มานะครับเมื่อกี้ เดินผ่านทุ่งนามาเจ้าวาเห็นเรามาพอดีก็มาด้วยกันนะครับผมครอบครัวใหญ่ครับผมเดี๋ยวสอง มาดูควันควันจิ๋วของเรานะฮะมีใครบ้าง มีน้องเวีย มีน้องเวียมีน้องปูเป้มีน้องเซียนะฮะควันจิ๋วของเราโดยพิเศษหน่อยนะครับ ปูเป้ครับผม ว้าวปูเป้ครับผม นี่
โอ้นำทีมโดยเจ้างามนะคะ เจ้าพลายงามนี่เอง เดี๋ยวเราไปดูที่น้องอาบน้ำกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะโคเล่มาอาบน้ำครั้งแรก
อันนี้ไม่รู้มาจากช่องไหนครับเนี่ยฮะ ฮะมาช่องไหนนี่
ฮะ
มาจากช่องไหนครับ
ช่องสีชมพูค่ะ
สวัสดี ดอก โอ้ยเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่าเขาไม่มีการเป็นผู้ตามนะครับเขาเป็นผู้นำนะฮะ ปักหลาก็เป็นผู้นำเลยนะฮะ เขารู้ว่าช่องของเขาอยู่ข้างหน้าเขาก็เดินมาก่อนครับผมเพื่อเขาจะได้เป็นพระเอกข้างหน้าช่องเขาครับกลัวน้อยหน้าพ่อครับผมเดินก่อนเลย นั่นเนี่ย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 เออมะยมมะยมมะยมเนี่ย ปกติเราจะได้กินมะยม ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โต บ่ได้ใส่ชุดโก้หรูหรา ก็บ่สำคัญที่เขาฮักกันจากหัวใจ ว้าไปแล้วครับผมพี่น้อง ได้ท่อนเดียวครับผม อีหยังนี่ สักไล่ยังเต็มโตนี่ ฮะ เมียน้อย <laughs> เมียน้อยพ่อโอเล่ <laughs> โอ้ย อีหยังนี่คำคมครับผมคำคม
อันเป็นอะไรเนี่ย
แม่ลูกแม่ลูกอันสร้างสักไล่ครับผม สักไล่ไม่ใช่นี่ โอ้อันอันนี้อันนี้กลัว กลัวเขากลัวเขาไม่จำไม่ได้นะครับว่าเป็นลูกพ่อโอเล่นะครับผมนี่ฮะ ลูกพ่อโอเล่นะครับผมเขาจะเขียนไว้ครับผมกลัวคนไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวเขาจะเขาจะอันนี้ครับ
เราเลือกตั้งจะได้หู้ครับ
ผม ผมแอบอยู่ข้างเล้าเป็ดพี่น้อง <laughs> โอ้ย โอ้ย <coughs> โอ้สำลักสำลักสำลักผมแอบอยู่ข้างเล้าเป็ด โอ้ยงึดไหล <laughs> ถึกใจถึกใจ โอ้ยผมไปหัวเราะฮะถึกใจครับผม เนาะ ผมแอบอยู่ข้างเล้าเป็ดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อนี่ อืม <laughs> อันนี้นะครับความสุขของครอบครัวของควานน้อยนะครับ พี่น้องชาวช้างเนาะ ก็หาดูได้สัมผัสได้ทางช่อง Ole Fc Thailand นะครับผม จะบอกว่าทีมทีมงานยูทูบเบอร์ไหมครับทุก <laughs> โอ้โอ้นี่ครับเป็นผู้นำครับเป็นผู้นำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรมาก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนแป๊บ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 พอเห็นอะไรแป๊บแป๊บ มานี่ก่อนพอเห็นอะไรแป๊บมานี่ก่อน เห็นอะไรแป๊บแป๊บ เห็นอะไรแป๊บแป๊บ ฮะ ฮะอะไรแป๊บแป๊บอะไรแป๊บแป๊บนี่อะไรแป๊บแป๊บนี่ อะไรเนี่ย
โอ้โหออกอีกแล้ว
อะไรเนี่ย
อือหือ
ดูเอาครับดูเอาดูเอาเด้อ
ชัด
เออ ไปไปอาบน้ำครับผม
ๆโอ้โหเต็มเต็มเลยครับผมว้าวครับเดี๋ยวเรากรูก่อนกรูก่อนเดี๋ยวจะหาย
ทางนี้เป้ อ่าทางนี้ลูกอ่าเอาโอ้โหโอ้โห
เนี่ยเอ้าวงวงมาแล้ววงมาแล้วชัดๆ
เนี่ย
ละในแปลง
ยิงเจ็ดครั้งแล้วยิง ลุงตาม ลุงตาม น้ำมึงได้สิท่วมท่วมหลังสร้าง
พุ่นเลย ไปพุ่นเนี่ย ไปลึกๆพุ่นแหละไป ไปกันแล้วนะคะตอนนี้พี่เป้กับคุณพ่อแล้วก็พี่เวียพี่เสียไปกันแล้วนะคะ
คุณ
เฮ้ยตรงนี้หลวมหน้าเลย พ่อน้ำรถว่ะ
คุณพ่อยังกินน้ำอยู่นะคะ นี่ค่ะ มาแล้วโอ้ มาดูเจ้าวากับพี่งามนะคะ
พี่เวียนั่งอย่างนั้นพี่ไม่อยาก
ไปกัน
ไม่อยากเปียกน้ำหมดนะ ไม่อยากเปียกน้ำมันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่เวียว่าตูดจม เฮ้ย หนาว
เออ
ดูปูเป้กับพ่อนะคะ
พี่เป้พี่เป้ไม่ใช่
อ้าวแม่วาดแม่วาดบังเขาหมดเลย
ดูปูเป้ดูปูเป้ก็ไม่อยากเปียกน้ำ เป็นเพราะอะไร
ยังยังพี่ไอ้ยังไปไหน
ดูปูเป้กับคุณพ่อนะคะ ทำอะไรกันโอ้ยเจ้างาม
อ้วนเราคนเดียวเหรอเนาะ ไม่ได้ขึ้นนั่น เอาลูก
ล้างหน้าให้แม่เราลูกน้อยดูแม่เราลูกน้อยยอมล้างหน้าเอา
จับลง
แม่เราลูกมุดน้อย
เจ้
เป้ระวังตกเด้อเป้
มุดแล้วมุดแล้วดูลูกชายก็อาบเสร็จแล้ว
หายบ้านไหนเลย
โอเล่ไม่ยอมขึ้นนะ โอเล่บอกว่านานๆจะได้แช่น้ำทีไง โอ้สวัสดีค่ะโอ้ย action สวยงาม action สวยงามมากเลยนะคะ ดูค่ะดูค่ะโอ้โห ดูพี่งามดูพี่งาม ดูพี่งามขึ้นน้องดิ พี่งามแกล้งน้องนะคะ ถูกใจปูเป้เลยนะอาบน้ำ โอ้ยอะไรวุ่นวายกันไปหมดเลยนะคะ
เออสองตัวไหมเฮ้ยสูงไหม มาดูแกลุงหน่อย
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันขึ้น
ไปแล้วไปแล้วเด็กๆไปหาพ่อโอเล่แล้ว เอาแปรงถูงาให้พ่อเล่นหน่อยเร็ว โอ้ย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 
ทำไมวะ
เด็กโยกันค่ะตอนนี้
ปีคนละโพไปเลยเยอะ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ สองพี่น้องไปแล้ว
ไปเด้อเด้อไปเหยียบเรือนั่นเขาเด้อนั่นเด้อ
โอ้เย้ โอ้ เฮีย
เอ้า
ถ้าเลยถ้าเลยล่างอยู่
ไปแบบไม่รอเลยบอ ไม่รอพ่อเลยบอ
ตามไปดูน้องเขา ตอนนี้คุณพ่อก็ขัดงานะคะพ่อขัดนะคะโอ้ย
เอาอีกใช่ เอา
ตกหลุม <laughs> ลื่นลื่น
เออ
เอา โอ้ ยังทีนี่
ถูนะอยากถูไม่ได้ถูเนาะ
หืม
ได้นอน
อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ต้องบอกนะครับเขาทำเองเขาเลย
แต่ไม่ได้ถู
แม่ไม่ดูแม่วาด
ขัดงาในรอบสี่เดือนนะคะ <laughs> อ๋อตักน้ำล้างงาด้วยตัวเองเลยเก่งมาก
เอ้ยอาบหอดอาบหอดให้คนพุ่นนะ
อืมดูพ่อเล่ของเรานะคะ เก่งมากเลยนะก็เป็นบรรยากาศที่ คุณพ่อเนาะไม่ได้อาบน้ำนะคะไม่ได้อาบน้ำถูตัวแบบนี้นานแล้วนะคะ หลังจากที่ตกมันนะคะมากับควานจิ๋วของเรานะคะนี่น้องปูเป้นะคะ แล้วก็พ่อน้อยพี่เสียพี่เสียด้วยนะคะนี่ ก็ที่บ้านเป็นควานกันทุกคนนะคะแต่ละคนเนาะ พี่เสียเขาก็จะเป็นควานของน้องงามโชคนะคะส่วนพี่เวียเขาก็จะเป็นควานแม่วาสนานะคะส่วนน้องปูเป้เขาก็จะเป็นควานของพ่อเล่นะคะ อ้าวแล้วพี่เจียล่ะพี่คนโตล่ะทำอะไรเนาะพี่คนโตเป็นแม่บ้านนะคะ
พ่อบ้าน
ซัก อ้าวพ่อบ้านเหรออ้าวนึกว่าเป็นแม่บ้าน
เขาไม่ได้เป็นผู้หญิง
อ๋อพี่เป้บอกว่าเป็นพ่อบ้านนะคะซักเสื้อผ้านะคะเก็บเสื้อผ้านะคะ หุงข้าวทำกับข้าวได้หมดกวาดบ้านได้หมดนะคะใช่ทุกอย่างในบ้านทำได้หมดนะคะพี่เจียของเรา
ทำทุกอย่างในบ้าน
โอ้โหดูคุณพ่อเก่งมากเลยคุณพ่อเล่นะคะตักน้ำเป่าล้างงาตัวเองด้วย โอ้นะคะสุดยอดเลยนะคุณพ่อ
อืม
เนี่ยก็หายจากตกมันแล้วเขาก็จะเป็นคุณพ่อที่แบบว่าอบอุ่นเนาะ รักลูกรักเมียรักทุกคนในครอบครัวนะคะ
จัมโบ้ก็มา โก้ก็มากาแฟก็มา
มาทุกคนเลย น้องหมาก็มาน้องช้างก็มาน้องคนก็มา มากันทุกคนเลย
น้องหมาก็มา
อืม โอ้ย พวก เจ้าวุ่นวาย พวกเจ้าวุ่นวายนะคะ อืม นั่นค่ะสองหนุ่มก็มาตามคุณพ่อนะคะ
เริ่มเลยเนาะ ก็อะไรเริ่มก็
ไปแล้วค่ะนู่นไปอีกแล้วชวนกันไปอีกแล้ว
ไปไหนนั่นมาเลย
โอ้ ชวนกันไปอีกแล้ว
ไปแล้วค่ะ
ไม่สนใจพ่อค่ะไปเล
สองพี่น้อง
ย เตลิดเปิดเปิงไปเลยบัดนี้
สองพี่น้องไปเล่นน้ำนะ อืม
ไปแล้วค่ะ นึกว่าจะมาหาพ่อที่ไหนคะนู่น
ไป ตอนนี้เด็กๆของเราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ไป ไปกลับบ้านค่ะ
โอ้ยระวังรดน้ำเด้อลูกเด้อ รดน้ำรดน้ำไงล่ะลูก พาลูกขึ้นเด้อ
นายดูด้วยเดี๋ยวน้องเหยียบเหยียบเรือเขา
เสร็จแล้ว กลับบ้านครับกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ